สวัสดีครับ วันนี้ผม SC ศักดิ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถ Ford Everest นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ เป็น Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ สิบ เอ ที นะครับ ตัวนี้หน้าเปลี่ยนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้มาเป็นกระจังหน้าตัวตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีคำว่า Everest ไว้บนฝากระโปรงนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็น Bi แอล อี ดี สว่างกว่า แอล อี ดี ปกติอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ มาในระบบความปลอดภัยเยอะเลยนะครับ มีทั้ง เอ บี เอส บวก อี บี ดี นะครับ แล้วก็ระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ระบบ เอช ดี ซี นะครับ ช่วยแล้วก็ระบบ เอช แอล ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ มีมีให้มาเต็มที่นะครับ ในระบบความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ด้านด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีมาในล้อสองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ขอบ ยี่สิบ เลยนะครับ ยางเป็นกู๊ดเยียร์นะครับ เป็น S สำหรับ เอส ยู วี โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับให้ความขับขี่ในความนุ่มนวลนะครับ ตัวนี้มีตัวบอกว่าเป็น Bi Turbo นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่สองร้อย สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ที่แรงแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มากระจกนะครับ เป็นลายโครเมียมนะครับ ลายโครเมียมตัดด้วยขอบดำนะครับ มีไฟเลี้ยว แล้วก็มีมีไฟส่องสว่างนะครับ ในเวลากลางคืนขึ้นลงรถตัวนี้นะครับ ให้ความสะดวกสบายร่วมอ่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ บันไดข้างตัดด้วยขอบโครเมียมนะครับ ขอบโครเมียมสีดำแล้วก็ตัดด้วยขอบโครเมียมนะครับตัวเลยนะครับ มาในด้านของอผู้โดยสารผู้โดยสารครับครับตัวนี้เบาะตัวนี้สามารถพับด้านนี้นะครับ พับในระยะ หกสิบ สี่สิบ นะครับ โดยนะครับปรับลงด้านล่างตัวนี้จะพับลงอ่าจะเพิ่มจะเห็นว่านะครับว่าจะได้เพิ่มจุดรับสัมภาระมากขึ้น ตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะกว้างขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็มาในส่วนของในส่วนของอด้านหลังส่วนของด้านหลังนะครับ ตอนนี้ฝาท้ายอ่าไม่ใช่ฝาปิดน้ำมันตัวนี้นะครับ ถังน้ำมันตัวนี้สามารถบรรจุได้แปดสิบลิตรนะครับ ซึ่งในความจุที่เยอะนะครับ เพียงพอในการขับขี่นะครับ ในส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังของเรามาไฟท้ายมาในของรูป แอล อี ดี นะครับ มี ไฟตัดหมอกหลัง นะครับ มีไฟตัดหมอกหลังให้ด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ ตัวนี้พร้อมกล้องถอยนะครับ บอกเส้นระยะช่วยเหลือในการ จอดนะครับ ตัวนี้อ่าส่วนด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้ เปิดได้ ตัว Titanium Plus ตัวนี้นะครับ ฝาหลังนี้เปิดได้ในเขาเรียกว่าสาม สามแบบนะครับ ตัวนี้คือมีของเรามีระบบ hands free ด้วย hands free ก็คือใช้ วิธีการเตะเข้าไปที่ตรงตรงตรงกลางนะครับ ตัวท้ายก็จะเปิดมาในอัตโนมัติตัวนี้นะครับ หรือว่า จะเปิดกับรีโมทนะครับ เป็นรีโมท smart key นะครับ ตัวนี้แล้วก็เปิดจากด้านในได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังของเราเบาะตรงนี้นะครับ ปรับ ปรับได้โดยระบบไฟฟ้านะครับ พับ นะครับ พับลงไป อ่าตรงนี้จะได้ใน อ่าของส่วนของ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่าเลยนะครับ สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เยอะ แล้วก็มีตัว ตัวไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เอาเลทไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วย นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มี ไฟส่องสว่างเวลา กลางคืนในเวลาของเอาของไว้นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้นะครับ เวลาเราพับลงแล้วเราก็สามารถปรับขึ้นได้เหมือนเดิมนะครับ โดยการกดกดปุ่มมานะครับ ตัวนี้ อ่าก็คือ อ่าจะได้เหมือนเดิมจะเป็นที่นั่งแถวที่สามนะครับ ตัวแถวที่สามเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้อ่า ก็ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเวลาปิดตัวปิดฝาท้ายก็มีปุ่มสวิตช์ตรงนี้อีกนะครับ อ่าก็ปิดตรงนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของอ่าผู้ขับขี่นะครับ ผู้ขับขี่ว่า ในระบบของ Ford Everest อ่า สองจุดศูนย์ Titanium Plus อ่า โฟร์ Wheel ตัวนี้ สี่คูณสี่ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือเบาะคนขับนะครับเบาะคนขับตรงนี้จะเป็น ระบบไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้านะครับเลื่อน เลื่อนไปด้านหลังเลื่อนไปด้านหน้าได้นะครับ สามารถปรับได้หกทิศทางตัวนี้นะครับ แล้วก็ Ford นะครับมาทุกรุ่นจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังฟังก์ชันนะครับ ระบบไฟฟ้า นะครับ ระบบไฟฟ้าเลยให้ความขับขี่นุ่มนวลนะครับ ตัวนี้ ด้าน ด้านขวานะครับ ปุ่มต่างๆจะเป็นการเซตค่าของตัวรถนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นของ ควบคุมหน้าจอนะครับ ตรงนี้ควบคุมหน้าจอ ด้านหน้าก็จะได้เป็น เป็นจอนะครับสองอ่าสองจอเลยเป็นจอ ที เอฟ ที เอฟ พี นะครับ ประมาณ สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ได้หน้าจอ แปด นิ้วเป็น Sync สามนะครับ Sync สาม ตัวนี้นะครับรองรับภาษาไทยนะครับรองรับคำสั่งเสียงที่เป็นเมนูไทยอ่าแล้วก็เป็นรองรับตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะครับแล้วก็มีข้อดีอีกอย่างนึงก็คือสามารถสั่งเขาเรียกว่าสั่งควบคุมคำสั่งของเครื่องปรับอากาศเล่นความบันเทิงตัวนี้ความบันเทิงรูปแบบของต่างๆนะครับตัวนี้แล้วก็มีโปรมีไฟนะครับมีไฟ สิบสอง โวลต์ มี ยู เอส บี ให้ถึง สอง จุดนะครับนะครับส่วนตรงนี้แล้วก็มีระบบควบคุม diff lock นะครับแล้วก็ตัวกันรถไถลกันรถลื่นลื่นไถลตัวนี้แล้วก็เป็นของตัวนี้ขับสี่นะครับจะมีการขับสี่ของสี่โหมดโดยการปรับปรับปุ่มนะครับตัวนี้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลของ Everest นะครับตัวนี้นะครับเป็น Everest เป็น Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะครับ โฟร์ Wheel นะครับอยู่ที่ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้นะครับในรูปของสีดำนะครับถ้าลูกค้าสนใจสามารถมาดูสินค้าได้มาดูรถได้ที่ Ford เอ็ม เอส เค Ford Surat เอ็ม เอส เค นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด นะครับหรือติดต่อมาที่ผม SC ศักดิ์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า สอง วันนี้ก็ขอจบรีวิวรถเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ